ก็ขอฟังใกล้ๆกันดี
อะไรครับหืม
อยากรู้ว่าเสียงใจมันชัดหรือเปล่า
อืม
อะไร
อะไร
หืออะไรอะ
หืมอะไรล่ะ
พี่จะพาไปดูรางรถไฟเก่า
ไป โอเคสติดึงสติมาหรือยังอะ
ไม่ เอ้ย มันก็เหมือนเดิมปะ
เมื่อกี้แบบไม่อย่างเงี้ย มีแอบหลุดนะเนี่ย
แป๊บหนึ่งนะ
โอเค
มาแล้ว
โอเค
โอเคคือ
ก็มาแล้วไง เป็นไรเนี่ย
อยากจะบอกว่า
บอกว่า
ขอนึกก่อนว่ามันอยู่ตรงไหน
อือฮะ
เฮ้ย
โอ้โห ถ้าจะขนาดนี้
โทษที โทษที ทำไมอะขนาดนี้อะไร
เปล่าเปล่า นาจามขั้นรุนแรงเลยนั่นน่ะ
เดี๋ยวขอ
พรุ่งนี้แล้วกัน
search แป๊บจำไม่ได้
พี่ทอย
ครับ
พี่ทอยครับ
ว่าไงครับ
เปล่าอยากได้ยินเสียงเฉยๆอ่ะ
อยากได้ยินเสียงพี่หรืออยากได้ยินเสียงอย่างอื่น หัวใจ เอ่อจะมา
ครับว่าไง
จำบ่ได้แล้ว
ไม่เป็นไร
ใกล้แล้ว
อะไรใกล้แล้ว
ใกล้จะจำได้แล้ว
อือฮึ พี่ทอย
ว่าไงครับ
เออไม่มีอะไรค่ะ
เอาก็รอให้พูดอยู่เนี่ย ได้ยินหรือเปล่า
ทำไมต้องพูดอย่างเงี้ย
ฮะ
คำนั้นไม่เคยพูดกับชบานะ
พูดว่า
ได้ยินหรือเปล่าแต่ใส่ไมโทรข้างบนไปอ่ะ
อ้าว ก็บอกว่าได้ยินหรือเปล่าเฉย
ไม่ใช่เมื่อกี้ไม่ได้อย่างนี้
ๆใช่ก็อย่างนี้เลยอะบอกว่าได้ยินหรือเปล่าอะไรอ่ะคือ
ชบาจะไม่คุยกับพี่ทอยหรอ
อ้าว ขึ้นมา เร็ว ขึ้นมา จะวิ่งหนีทำไม เห็นไหมมันไม่มีใครช่วยหรอก จะวิ่งหนีทำไม ได้ยินหรือเปล่าเนี่ย
ได้ยิน
แล้วจะวิ่งหนีทำไม
ถ้าสมมุติว่า เรา ทำดีกับคนคนหนึ่งมากๆอะ แต่เขา ไม่ให้ใจเราเลยอย่างเงี้ยควรทำยังไงอะ
ใครไม่ให้ใจ เดี๋ยวเคกให้ ทุกวันนี้ยังไม่ให้อีกเหรอ ก็บอกว่าหรือเปล่าหรือเปล่า
ไม่ใช่แบบนี้อะ
หรือเปล่าเนี่ยนะ
อืม
ทำไมอ่ะ แค่พูดขึ้นมาเฉยๆอะไม่ได้ไอ้นี่ทั้งนั้น อะไรเลยอ่ะ ไม่ได้คิดอะไรอ่ะ
ก็ไม่เคยคุยกับชบาแบบนี้ปะ
ก็เมื่อกี้กำลัง search อยู่ไง แล้วยังไงเนี่ยเราอ่ะ
ถามพี่ทอยเหอะว่ายังไงอะ
เอ้า พี่ไม่ได้เป็นอะไรเราอ่ะเป็นอะไรเราอ่ะ ยังไง
แล้วมันควรเป็นไหมอะ
มันไม่ควรมันควรจะมีเหตุผลมากกว่านี้ บางทีพี่พูดถึงมันไม่ได้หมายถึงอย่างนั้น
ชบา เป็นคนมีเหตุผลอยู่แล้วแต่อันไหนที่ชบาบอกว่าชบาไม่ชอบ มันก็ควรที่จะแบบก็ควรที่จะรู้ปะ
คือมันอยู่ดีๆพูดขึ้นมามันไม่ได้เลยหรือไงแค่คำพูดอะ
อันถ้าชบาไปยืนคุยกับคนอื่นนะ
มันไม่เกี่ยวมันคนละแบบกัน
อ่ะ
อันนี้มันคุยกับชบาแล้วอยู่ดีมันก็ คือมันพูดขึ้นมาแบบไม่ได้คิดอะไรอะ
คำที่เคยพูดกับคนอื่นไปแล้วอะแล้วมาคุยกับชบาอย่างเงี้ย
อ้าว
หรอ
อย่างนั้นพี่คุยอยู่อย่างงี้พี่ก็คุยกับคนอื่นคุยกับทุกคนน่ะ ที่พี่คุยอยู่เนี่ยที่พูดอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมอะ ชบาก็เนี่ยที่ชบาพูดอยู่อย่างงี้ชบาก็พูดกับคนอื่นแบบนี้เหมือนกันอะ
อะไรพูดกับคนอื่นแบบนี้เหมือนกัน แต่พี่ทอยไม่เคยพูดกับชบาคำนั้นนะ
ชบาคุยภาษาลิงกับคนไง
ไม่ตลก
ก็ไม่ได้ตลกไง
ก็ไม่ชอบอ่ะ
โอเคก็รู้แล้วว่ามันไม่ชอบอะแค่มันหลุดปากพูดไปแค่นั้นเองแล้วมันไม่ได้คิดอะไรด้วย มันพูดขึ้นมาเฉยๆอะ แต่คนกำลังแบบกำลังหาที่ให้ไอ้นี่อยู่ ตีกันได้ยัง
อืม
สุดท้ายไอ้เจ็บคิดอะไรอีกแล้วเนี่ย
ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ
เอาก็มันพูดแบบอะคือมันกำลัง search หาเพลินๆแล้วมันพูดขึ้นมาเนี่ย มันก็แค่พูดขึ้นมาเว้ย ใจมันไม่ได้ไปอยู่ที่นู่นมันอยู่ตรงนี้
บอกไว้ก่อนเลย
แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจพูดขึ้นมาด้วยก็จะบอกว่าหรือเปล่านั่นแหละแต่มันไปหรือเปล่า บอกไว้เลยอะไร ไหนพูดมาสิ
ถ้าวันหนึ่งชบาไม่สนใจพี่ทอยขึ้นมา พี่ทอยจะรู้สึก
ใช่ มันก็คงจะรู้สึกแหละ รู้สึกคิดถึงไง ไปขึ้นรถได้แล้ว
ก็ปล่อยดิ
พร้อม จะให้พี่พาไปทัวร์หรือยัง
จะไปก็ไป
ฮะ อันนี้คือ
ก็ไปไง
จะไปก็ไปนี่คือ จะไปก็ไป
ก็จะพาชบาไปก็ไป
แล้วอยากไปไหม
ชบาไปได้หมดแหละที่มีพี่ทอยอ่ะ
ถ้ามันไม่มีอารมณ์ไปแล้วก็ไม่ต้องไปก็ได้นะ เก็บไว้วันหลังก็ได้ทั้งนั้นอะ
ถ้าไม่อยากพาไปก็ไม่ไปก็ได้ไม่ได้ว่าอะไร
อยากพานะอยากพาไป แต่มันมีอารมณ์ไปไหมเนี่ยคนเนี่ยคนที่จะไปด้วยเนี่ย
เพราะพี่พลอยพูดอย่างนั้นแล้วใครมันจะไปอยากมีวะฮะ
อันก็เก็บไว้ไปวันหลังก็ได้ทั้งนั้นอะ
ตอนนี้มันเป็นที่นั้นนะมันต้องไปฝั่งนี้หรือเปล่า จะไม่ต้องรักคนนี้ฉันก็ไม่รู้ ว่า
อยู่ไหนวิ่งไปไหนเนี่ย
ไม่รู้ดิ ไปทะเล
โลมาดิ
อะไร หึ
มา
จะมาหาชบาทำไม ได้ยินไหม
เอาดี
อะไร อืม เป็นนักแข่งอ่ะจะไปทะเลอ่ะ มันจะได้แบบ อาการเย็นลงอะไรเงี้ย ยังไงก็จะถึงแล้วทะเลอ่ะ
ๆวิ่งมาเพื่ออะไรเนี่ย
ก็จะไปที่ที่สบายใจไง เผื่ออะไรมันจะดีขึ้น
ขึ้นมา
เดี๋ยวไปไหน จะไปไหน
ไปบ้านปู
ไปทำไมไม่ไป
ก็มาสบายใจสุดแหละ
ไม่
อย่างน้อยก็ได้อยู่บ้านเรา
ไม่
แล้วตรงไหนมันสบายใจ
ทะเล
ไม่ อาที่บ้านปูมันก็มีสระน้ำเหมือนกันนะ
งั้นเราคงจะความเห็นไม่ตรงกัน
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเหอะ ขึ้นมาเดี๋ยวเคก
อะไร เขกอะไร
ขึ้น
ไม่ไปนู่นนะ
ขึ้นมาเถอะ
ไม่รู้สึกแบบว่าถ้ามาตรงทะเลอะมันรู้สึกแบบ สบายใจอะเออไม่รู้เลยอะ ทุกคนมันต้องมีแบบที่ที่เราแบบ เขาเรียกว่าไงนะแล้วสบายใจอะไรเงี้ย
พี่ทอยมันไม่ดีใช่ปะฮะ
แล้วชบาเคยบอกว่าพี่ทอยไม่ดีเหรอ
อ้าวก็ไม่ดีมากเลยใช่ไหมที่พูดอะ ความเข้าใจกันมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
โอเค
คือ พี่มันไม่ดีขนาดนั้นเลยใช่ปะ
ไม่ ชบาไม่ได้บอกว่าพี่ทอยไม่ดีขนาดนั้นไง
ไม่ได้บอกแล้วที่ทำนี่อ่ะมันหมายความว่า
ก็มันไม่อยากให้พูดอ่ะ มันหวงอ่ะเข้าใจปะ เออ
เข้าใจ ขนาดแค่คำพูดยังห่วงเลย
อะไร
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっとも
คอหอมจัง
う戻れなくたって忘れないで。